สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมฮงจากเพจ SPIRITTOYOU กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นโมเดลที่ออกมาใหม่ของ Nike แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวชูโรงเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ชอบมากๆ แล้วก็ซื้อให้แฟนผมใส่เองแล้วด้วย แต่ว่าคู่ที่เอามารีวิววันนี้จะไม่ใช่ของแฟนนะครับ พอดีคู่นั้นส่งไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมฮงจากเพจ SPIRITTOYOU กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นโมเดลใหม่ของ Nike นะครับ ซึ่งมีการต่อยอดมาจากของเก่าที่เคยทำออกมาแล้วก็เหมือนพัฒนาวิจัยต่อเนื่องมานะครับ จนมาเป็นโมเดลนี้ ความน่าสนใจของโมเดลนี้เนี่ยคือมันรองเท้าหักครึ่งได้ พูดขนาดนี้หลายๆคนน่าจะพอเดาได้ว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวไปดูตัวรองเท้ากันเลย ตัวนี้ก็คือ Nike Go FlyEase นะครับ นี่เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูกันก่อน ก่อนจะไปดูตัวรองเท้าผมอยากให้ไปดู instruction นะครับ มันจะอยู่ที่ตัวกล่องเลย นี่เขาแปะมาแบบนี้นะครับ เป็น3รูปก็คือการถอดและใส่ตัวรองเท้านั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันพัฒนามาจาก รองเท้าสมัยก่อนที่ออกแบบมา เป็นการเปลี่ยนตัวหลักอะครับแล้ว โดยการใส่ซิปเข้าไปเพื่อให้มันใช้งานได้ง่ายกับคนที่อาจจะ พิการหรือว่าไม่สามารถใส่รองเท้าด้วยตัวเองแบบมัดเชือกได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาสมัยก่อนเขาก็จะผ่ารองเท้าแล้วก็ใส่ซิปเข้าไปทำให้คุณก็แค่รูดซิปแต่ตัวนี้เนี่ยมันทำให้สะดวกสบายง่ายขึ้นยิ่งกว่านั้น ด้วยการพอคุณใส่เท้าอยู่ใช่ไหมครับปุ๊บ แล้วตอนถอดเนี่ยเหยียบส้นตรงนี้ออกนะครับแล้วมันก็จะดันขึ้นแบบนี้ ใช่ไหมแล้วคุณก็ถอดเท้าออกไปได้เลย แล้วก็ปล่อยรองเท้าวางไว้แบบนี้ครับ สมมตินี่เป็นพื้นแล้วก็แค่วางไว้อย่างนี้ พอมาถึงปั๊บคุณจะออกจากบ้านแล้วคุณจะใส่ใหม่ทีหนึ่งคุณก็เท้าเสียบเข้าไป แล้วก็เหยียบตรงนี้ลงไปกดที่ส้นลงไปรองเท้าก็จะกลับเข้าไปอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ครับ ใช่ไหมแล้วก็เดินทางได้เลย นี่แหละคือคำว่า go แล้วก็ fly is นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของวัสดุกันหน่อย การหักงอแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้รองเท้าพังหรือเปล่า แน่นอนว่าผมคิดได้ Nike ก็ต้องคิดได้ครับ เขาก็ออกแบบมาป้องกันตรงนั้นอยู่แล้ว ด้วยการใช้สายยางด้านข้างตรงนี้นะครับ ในการกระชับตัวรองเท้าให้มันยังอยู่ในจุดเดิม แล้วก็ใช้พื้นรองเท้าด้านนอกนะครับ ตรงนี้เป็นตัวยึดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะมีความเป็นห่วงในเรื่องของตัวทรงรองเท้าอะไรกันอีกเนาะ ตัวนี้ไม่มีผลอะไรเพราะว่าวัสดุที่ใช้นะครับ จะเน้นเป็นเรื่องของความกระชับนะครับ ก็จะเป็นเมชนะครับเมชเนี่ยข้อดีมันคือความกระชับคงตัว แล้วก็ระบายอากาศได้ดี พอใส่นานๆทั้งวันเท้าก็จะไม่ได้ร้อนไม่ได้อับ แล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าเจ็บเท้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ตัวพื้นรองเท้าชั้นกลางนะครับ ตัวรับน้ำหนักก็เป็นโฟม ซึ่งข้อดีของมันคือน้ำหนักเบา แล้วก็ไม่ได้แบบรับน้ำหนักได้ดีมากๆก็จริง แต่ว่าคุณแค่ใส่เดินเที่ยวเล่น คุณไม่ได้ใส่เล่นกีฬานะครับ มันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อะไรที่มากกว่านี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเขาดีไซน์ที่เป็นแถบสียางตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าเวลาคุณเอาเท้าอีกข้างหนึ่งเหยียบตรงนี้แล้วดันออกรองเท้าจะได้ดูไม่เลอะมากนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ เป็นรองเท้าลำลอง ผมคิดว่าฟังก์ชันที่เขาออกมาให้สอดคล้องกับความเป็น Go Fly Ease คิดว่าเพียงพอแล้ว รองเท้านี้เหมาะกับใคร จากลูกค้าที่ผมเห็นนะครับ คนที่ชอบความสะดวกสบาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ที่ บางคนเขาก้มตัวเองมากไม่ได้ ทั้งอาจจะคนที่มีเรื่องของความดันคนอ้วนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะชอบคู่นี้มากๆ ชอบรุ่นนี้มากๆ เพราะว่ามันสะดวกต่อชีวิตเขามากยิ่งขึ้น ใครที่กำลังหารองเท้าให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ต้องการอะไรแบบเนี้ย แบบรองเท้าที่ใส่ดีแล้วก็เน้นความสะดวกนะครับ ไม่ต้องมาคอยมัดเชือกถอดเชือก ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ ใครอีกกลุ่มแรกไปแล้ว กลุ่มที่2ก็คงจะเป็นคนที่ต้อง ทำอะไรโดยที่แบบว่ามือเขายังไม่ว่าง อาจจะถือของอยู่หรือว่าทำอาหารอะไรเงี้ยแล้วต้องถอดรองเท้าอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องมาจับรองเท้าให้เลอะมือก็สามารถเสียบแล้วออกได้เลยนะครับ ก็กลุ่มที่3ก็คงเป็นคนที่อยากลองของใหม่ๆนะครับ ว่ารองเท้าที่ใช้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่ารองเท้านี้ออกมาแล้วคุณจะต้องเป็นคนพิการหรือว่าเป็นคนที่ ยังไงไม่สามารถใส่รองเท้าด้วยมือได้ถึงจะซื้อรุ่นนี้ไปใส่นะครับ แค่อยากลองอยากรู้ก็สามารถไปใส่ได้แล้ว เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อ everyone ให้ทุกคนใส่ได้ครับ สีที่ออกมาแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าที่ผมนึกออกนะครับ จะมีทั้งหมด 2 3 4 ประมาณ 5 สีนะครับ ก็จะมีดำนี้มีเขียวน้ำทะเล มีอะไรอีกมีเขียวเข้ม ขาวนะครับ ประมาณนี้ก็ ทักมาแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูครับ ตัวนี้มันจะ ทรงตอนนี้มี2ทรงนะครับ มีผู้ชายกับผู้หญิง ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,500 ประมาณ 5,500 นะครับ ก็ รายละเอียดเพิ่มเติมผมจำไปไม่ได้ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าวันนี้คือรีวิวหลายคู่มากๆ แต่ก็ไม่ยากเกินกว่าที่ถ้าคุณสนใจคุณทักมาแล้วเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมให้ครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับ Nike Go FlyEase คู่นี้ครับผม สวัสดีครับ